ตอนนี้ไปก่อนดีกว่า
ก็กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับ
เมืองว่า
สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญนะครับ พี่ปักหรือชาลี 26Z นะครับ เป็น creator ของเกม Arena Breakout นะครับผม หลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่า
สวัสดีทุกคนนะครับ
rate drop เกมนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยพี่ชายของผมเนี่ยไม่เคยเจอของแดงในเซฟเลยและ
ฮัลโหล
สวัสดีพี่
คำพูดผมเนี่ยมันโคตรศักดิ์สิทธิ์จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย
ดีนะพี่ชวนมาก่อน
ไอ้แม่งนะ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ชาลี 26 นะครับ ชาตินี้พี่ได้ของแดงยังครับ ยังไม่ได้เลยครับ ได้แต่มองครับเมื่อคืนเพื่อนได้ใน airdrop นั่นนะเปิดกันพร้อม3คนเลย
ไม่เชื่อไหมเมื่อกี้น้องพี่ก็ได้เหมือนกันแต่เป็นอีกคนนึงนะที่พาออกมา ไม่ได้ของแดงเฉย
จริงพี่ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ไอเราก็คาดหวังตลอดไง
<laughs>
ไม่มากูต้องตามเลยวะ
เดี๋ยวมันก็มาพี่ เดี๋ยวมันก็มา เผื่อเราได้ซีดีไปเลยพี่ จบ
ใช่ไหม เฮ้ย
ก็อยากบอกทุกคนนะครับที่เล่นเกมนี้นะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับกับของแดงเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาเองครับ
เรา
เชื่อผม โอเคครับเรามาเกมแรกนะครับ ปิดกั้นพื้นที่ไร่ครับผม
หืม
เดี๋ยวปรับปุ่มใหม่พอดีวันนี้ไม่ชินเลยนะ
เหมือนจะไม่มีคนไหมฝั่งขวา โอ้ย มันมีคนมา มันถือปืนสั้นไปแล้ว
อะไรนะพี่
มีคน
เอ้าผมตายเลย พี่ผมตายแล้ว
จัดเซต3ชั่วโมง 3 นาทีตายครับ
กระบวนการหนูท่อต้อง ยั่งยืนอยู่
ใช่พี่
เราต้องไปให้รอด
เราต้อง เริ่มปฏิบัติการแล้ว
สิทธิสำนักหนูท่อช่วงนี้คนเปิดเยอะมาก800,000ใช่ครับเพราะว่ากุญแจผีมันเยอะเนี่ยผมก็มีอยู่กุญแจผี กุญแจจริงผมซื้อมาไม่ออกเลยผมเปิดไป2
ใช่
ดอกเลย
ไม่ออกเลย
ความจริงนะครับ ไม่ออกเลยจริงๆนะครับ 800,000 เนี่ยพอเราซื้อมาเนี่ย
เฮียแล้วผมย่องอยู่ไหนวะเขาเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูของแดงครับ
หน้าผมคนมา
พี่มีคนมามีคนมา
เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้วเต็มที่เลยพี่ เฮ้ย เอ้า
เราไปแล้วไม่ทันแล้ว
เหลือแต่ชื่อละ
ไอ้เชี่ยแล้วผมเปลี่ยนแม็ก
นี่แหละครับคนดูเขาเรียกว่าดักเขาแต่โดนเขาสวนนะครับ
น็อกไปตัว สไนโมซิสครับ
ติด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  โอ้ยไม่ตาย
สวย
สวย สวยกีตาร์สวย
สวยมากกีตาร์สวยมาก
ตอนนี้ในตี้นี่เหลือน้องกีตาร์แค่คนเดียวนะครับ จะมาดูกันนะครับว่าน้องเนี่ยจะรอดหรือเปล่า
ไปพี่ผมวิ่งออกแล้วแต่เราไม่รอดไม่รู้
วิ่งออกที่ไหน
ออกไกลเลยพี่ เอาพี่ผมตายละ
เอา ภาพตัดเลย
กำลังจะกำลัง
ภาพ
มีตัวดักห้องม้าพี่
นั่นแหละพี่
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
กำลัง
ก็หลุดเลยนะครับช็อตนี้อยู่ดีๆภาพตัดเลยนะครับผมไปเราไปลุยเกมใหม่กันดีกว่าครับ
ไม่กำ ลังจะชมว่า
ของแดงดีพี่บอกเลยตั้งแต่พี่เรียนมาพี่ไม่เคยได้ของแดงจากเกมอะไร
ไม่เป็นไรนะครับพี่ปักเดี๋ยวพี่ก็ได้ครับคำพูดผมอะศักดิ์สิทธิ์พี่
มุกหนึ่งพี่
ซีซั่นนี้แหละได้ทุกคนเลยผมการันตี
ซีซั่นนี้
ทุกคนได้ของแดงชัวร์ๆต้นซีซั่นอะดรอปบ่อย
เมื่อกี้ผมจะได้
เองยิงขาเลยนะ
วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้วพี่
เองนะ
โอเคโอเค
สองเสียง
อย่าให้เสียงหลุดนะ
กีตาร์ใจเย็นกีตาร์ใจเย็น
เก็บ
ชิบหายแล้วพี่ปักกดมาซ้ายผม
ผมน่าอยากพี่สองตัว
เอาตรงผมแล้ว
ไปไหน
โอ้โหไอ้ ปึ๊ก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 
ตายเอาเหี้ย
ไม่ยิงโอ้ ย
โรเจอร์ตาย
หมด พี่
ตอนแรกจะมาฟาร์มโมเตลนะครับแต่ว่ามีคนมาฟาร์มไปล่วงหน้าแล้วนะ
10,000 เลยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มเกมใหม่เลย ตอนนี้ผมเจอปัญหาแล้วครับไฟดับนะครับ
ไม่แปลกที่ผมจะไม่ตาย
คุณดู
พี่ไฟผมดับ ไฟกองรถผมดับ มาแล้วมาแล้วอย่าดับอีกนะเล่นเซตใหญ่ยังไหมพี่ได้โอเคจัดไป
ใช่ใช่ อุ้ย
อุ้ย
ไปเลยครับ
ใครจะเปิด800,000พี่ปักเปิด800,000ไหม
เปิดเปิดเปิด
โอเคพี่ได้
แต่พี่ขอลองหน่อย
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนในไลฟ์ของพี่ปัก
รอโรเจอร์
กระเป๋าพี่ฟัก
ให้ดูนะครับไป
ก่อนพี่รอผมก่อนเฮ้ยฮัลโหลรอผมก่อน
ไปละ ไปก่อนละ
วิ่งไป กินยาอยู่พี่
วิ่งจะไปเข้าเสร็จ
พี่ปักเปิด800,000ไหม
เปิดเปิดเปิด
โอเคพี่ได้
แต่พี่ขอลองหน่อย
รอโรเจอร์เอง
โอ้พี่
พี่กระสุน5นะของผม50
โอ้ แจกันยองอยู่บนโต๊ะไอ้อู่ห้อง
ผมเอาปลาตันมาแล้วผมจะมาทำไมวะ
ของแดงออกฟ้าพี่ฟ้า
ทุกคนครับ นี่คือเรื่องจริง
ได้ของแดงเหรอพี่
ไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
ได้ของแดงเหรอพี่ครับ
ใช่ของแดง
ได้อะไรพี่
ได้สร้อยมา
จริงเหรอพี่
ใช่สร้อยหนังเซ็ต
ดวงดี
ได้ด้วย
ดวงดีจังวะโอ้
อุ้ยเหี้ยพี่สวย
เฮ้ย
หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมต้องดีใจขนาดนี้นะ เพราะว่าแกเคยบอกว่าแกไม่เคยได้จากในเซฟเลยนะครับอันนี้เป็นชิ้นแรกนะที่แกเปิดเซฟ
เอ้า ชิบหายแล้วทุกคน ไม่ได้เอาแม็ก
กระสุนมาฝากผมได้
แล้วได้ก็ยินดีกับพี่แกด้วยครับ
เย้พี่ผมได้ของแดงชิ้นแรกแล้วเว้ย
เรือ
ทุกคนครับ นี่คือเรื่องจริง
ไหนได้ของแดงมาพี่
ไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
ได้ของแดงมาพี่ครับ
ใช่ของแดง
ได้อะไรพี่
ได้สร้อยมา
จริงเหรอพี่ อุ้ยได้ด้วย
ดวงดี
ใช่สร้อยพันเจ็ด
ดวงดีจังวะโอ้
อุ้ยเหี้ยพี่สวยพี่เอากระสุนมาฝากผมได้
พี่ดู
ผมมีเซฟบกช่อง
โอเคโอเคมิก
ข้างหลังมาแล้วนะมาเลยผมวิ่งไปเย้พี่ผมได้ของแดงชิ้นแรกแล้วเว้ย
ผมบอกแล้วครับว่าคำพูดผมอะ
พูดผมมาถันคุณดู
ศักดิ์สิทธิ์และอีกอย่างไม่ต้องไปคาดหวังครับ
เย้
เห็นว่า
พอเราคาดหวังอะเราจะผิดหวัง แต่ถ้าเราไม่คาดหวังอะเราจะสมหวังครับ
เดี๋ยว ผมก็ยังไม่ได้
ยินดีด้วยครับพี่ชาย
ก็ดีใจนะเมื่อกี้ ที่มันมา
เอ้ พี่ผมได้ของแดงแล้วเว้ย ของแดงชิ้นแรกด้วยเว้ย
แดงชิ้นแรกแล้วก็
แล้วมีเจ๊ทุกคน
แม็กซ์สำรองไม่ได้เอามา
แล้วเพิ่งพูดไปต้นไลฟ์ด้วยไงพี่เพิ่งพูดไปต้นไลฟ์ด้วยไง
JK ใช่ขอของแดง
เอาเรื่องไง นี่คือชิ้นแรกที่ได้จากเซฟใช่ไหมพี่
และคำมันศักดิ์สิทธิ์จริง ใช่จากเซฟ
เย็ด
เดี๋ยวเราพาผู้โชคดีของเราเนี่ยไปถอน
พี่ฟังนี่ผมยังไม่ได้เลย
อันนี้พวกเราไปไหนกันต่อ
กำลังกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปออกจุด
มา
ได้
ถอนกันเลยนะเพราะว่ารอบนี้ไม่มีคนละ
โอ้ของทอง
ผมนะสลับนี่สีแดงๆเลย
เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่กันเลยครับคนดู
โอ้บวก35ค่าใครได้วะ
เอ๊รอบหน้าผมเปิดกุญแจผีแล้วครับคุณดูกันว่าเราจะได้ของแดงเหมือนพี่ปักหรือเปล่านะครับ
<laughs>
แม้ผมบอกแล้ว
พี่ได้ซีแน่นอนพี่
ว่าพี่ต้องได้เห็น
ได้ CPU พี่
พี่อยากได้เป็นซีดีแต่ว่าได้นี่ก็ดีแล้ว
คำพูด ผมมันศักดิ์สิทธิ์พี่
เออมันต้องอย่างนั้น
แต่พี่ต้องได้อีกพี่เชื่อผมดิ อ่ะ อันนี้ผมใช่พี่ปักได้ของแดงครับเกม และอีกอย่างนะครับผมแนะนำนะคนดูสมมติว่าคนดูได้เกาะที่ติดยุทธภัณฑ์แบบนี้ใช่ไหมครับคนดูขายไปเลยแล้วก็คนดูเอาเกาะ5อันใหม่อ่ะมาใส่เล่นครับทีนี้ วิธีการมีตังค์นะครับไม่ต้องเอาไปเล่นต่อคนดูเอาไปขายปุ๊บแล้วก็คนดูเอาเกาะเนี่ยที่มันแจกเนี่ยมาเล่นต่อ แบบนั้นแหละครับถ้าอยากมีตังค์สมมติว่ายานี้ใช่ไหมครับมันติดยุทธภัณฑ์ใช่ไหมคนดูก็เอาออกไปแล้วก็ขายไปเลยครับเราก็เอาของที่ติดยุทธภัณฑ์อ่ะมาใส่
อืมใช่ใช่ใช่
เนี่ย
โอเคความรู้ใหม่
สุดยอดเลยว่ะ
โอเคพี่เดี๋ยวผม
ฉลาดขึ้น 100%แล้ว
ก็ขอคุณบุ๊ก
นี่คือวิธีรวยนะครับ
ผมเอาของคุณบุ๊ก
สำหรับอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แนะนำสำหรับผู้เล่นทุกคนนะครับเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะ
แต่ มีตังค์
แต่ว่าก็แล้วแต่คนนะครับ
แนะนำด้วยวิธีนี้เหมือนกัน
แล้วแต่เรานะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบทำแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ
เอาของก็ง่ายๆเหมือนเอาของไปปล้นครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ผมจะเอากุญแจผีไปเปิดห้อง 800,000 เหมือนกันนะ
ของไม่ติดยศเอาไปเล่นเลยคนดู
ดูนะครับว่าจะได้เหมือนพี่ปักหรือเปล่านะ
อันนี้ผมขายเลยนะก่อนนะ
เราจะ มีความโชคดีหรือว่าเราจะมีความบรรลัยเข้ามานะครับไปเราไปรับชมกันเลยครับ
57,000 เอาขาย ไม่ต้องคาดหวังเชื่อพี่ดูพี่ปักไปเปิดยังไม่คาดหวังเลยเมื่อกี้นะ
เออไม่คาดหวังหรอก
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเชื่อพี่
ในใจอะเต็มที่เลย
เชื่อคำนี้พี่บอกเลยจริงๆ
แหลก โอ้ยพูดเกม
มันวิ่งไปสุสานนะแล้วมันอยู่หน้าผม
สุสานก็มีอ่ะ
จอเนื้อจอเนื้อจอเนื้อระวังจอเนื้อ เพื่อนมันวิ่งไปสุสานแล้ว อยู่แถวกำแพงอะพี่ปัก
โอเค
แพงกันแพง
เฮ้ยมันปาระเบิดมา
ใต้กำแพง
ไอ้เหี้ย
โอ้โหระเบิดเต็มแน่เลยผมเกือบตายพี่ใจเย็น ตายระเบิด จบแตกพี่กระจกวิ่งเมา
โอ้พี่ มันหนีแล้ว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 
อืม
เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยหนีแล้ว
กระจกวิ่งเมาไป
มันหนีไปทางสุสานแล้ว
เฮ้ยด้านหลัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
สวย
แป๊บนะแป๊บนะฟันเป็นเดทก่อน ไอตัวที่วิ่งหนีอ้อมเข้าตึกแล้วระวัง
ใช่ใช่มันอยู่ในตึกนะ
ยาหน่อย
สองตัว
เฮ้ยหนูผมก็ไม่มาละผมก็ไม่ได้แต่เสื้อผ้าเลย เดี๋ยวนี้ของบ้าน
คุ้มกันนะ สองตัว ไปตัวนั้น
เลยตัวเลยตัว ยิงไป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 ยัดไป
โอ้ย
ระวังระวังระวัง
พี่พี่
ตายตายตาย
อย่าเอาดิ
หน้าพี่หน้าพี่
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
วิ่งลงล่างมา
ข้างนอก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 
เอาตายแล้ว
ใช่เหรอ
เอา
ต้อง
<laughs> มันวิ่งมาขาหักตาย
ตัวนี้ตายอ่ะ
เอสคนดูเมื่อกี้เล่นแบบ
ลูกกล่องนี้แตก
ตรงบันไดปุ
เขาเรียกว่าเล่นแบบ tactical นะครับเมื่อกี้แบบยุทธวิธีคือยิงคุ้มกันหนึ่งคนนะครับ นี่
ใช่แล้วอีกหนึ่งคนบุก
เขาเรียกนี่คือการเล่นแบบยุทธวิธียิงคุ้มกันกันกระจกไว้เพื่อที่ไม่มันโผล่มายิงเพื่อนเราอีก3คนนะครับดูไว้ได้นะครับ เป็นงานเป็นการจัดพี่ปักวันนี้ผม
สุดยอดอะ
<laughs>
ตามแบบฝึกตามแบบฝึกเป๊ะ
ตามแบบฝึกจะไม่พี่
ช็อตเมื่อกี้เนี่ยที่ผมยิงกระจกเนี่ยไม่ใช่ว่ายิงเล่นนะครับผมแต่เป็นการยิงคุ้มกันเพื่อที่ให้เพื่อนเราเนี่ยได้วิ่งไปไม่ให้ศัตรูยิงกดมาด้านล่างนะครับเพราะอยู่ที่สูงมันได้เปรียบที่ต่ำมันเสียเปรียบนะครับก็ตามยุทธวิธีนะครับตามแบบ tactical
อะไร
คุณยิงบอทก็ได้
มีคนมาเหรอ
บอด
ไม่พี่บอทพี่ชายมีดสวยอ่ะหมดเท่าไหร่แล้ว เกมแจกครับผมไม่มีสปอนเซอร์ครับผม
อ่า
สั่งอะไรมาใช่ใช่
และ
เอ้ยใช่ใช่
ช็อตต่อไปนี้คือดวงซวยครับไฟดับอีกรอบนึงครับคุณดูหรือว่ามันจะทำให้เรามีโชคขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ
เปิดนะ เฮ้ยมาแล้วพี่ปาร์คของแดงมาพี่ชาย นี่ของแดงเจอกัน นี่อะผมได้แล้ว ได้เจอกันพี่ คนดูตอนนี้ผมไฟดับนะครับเกิดไรตัดนะ
ตอนนี้เนี่ยทุกคนคงเห็นว่าผมเนี่ยมีความสุขร่าเริงชื่นใจมีความสุขแบบมากๆแต่ดูช็อตนี้ครับ
โอ้ย
ตอนนี้ไฟมันดับทุกคนแล้วพัดลมระบายความร้อนผมอ่ะมันไม่ติดเพราะว่าไฟมันดับมันไม่มีไฟเลยแล้วก็เครื่องกระตุกด้วยทีนี้มันร้อนนะครับก็โดนยิงน็อกไปนะนี่คือความบรรลัยที่เข้ามาเยือนนะครับแต่แค่นี้มันยังไม่พอครับคนดูดูต่อไปครับ
ผมน็อก พี่ต่อไปก่อน โอ้ยโดนบอสยิง
เฮ้ยบน
ใครย่องข้างบนวะ
คนก่อนไหม
ใช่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 ข้างบนมีผมเอาเองผมเอาเองผมเอาเองเรียนเลยนะ
ผมยิงบอส
ขอเล่น
ผมเรียกอยู่ผมเรียกอยู่ผมพาตัดอยู่พาตัดขา
ไอ้คนโดนศพ
โอ้ยเหี้ยจอเนื้อเออ
ไม่ไม่นะมิก
เอา เวรกรรมตามทันกันในชาตินี้
ไม่เป็นไรพี่ เป็นศพเหมือนผม
ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงนี่เนียนเลยนะไอ้สัตว์
เนี่ยจบสองคนเลยเหรอ
อยู่ซ้ายป่ะพี่ไม่รู้มันวิ่งซ้ายหรือเปล่าซ้ายมือพี่เนี่ย มันเปลี่ยนแม็กอยู่ เอา
โอ้โหเฮียเอ้ย
เรียบร้อยเอาหมดเลย
โอ้โหแกเอ้ย
ก็ตามนั้นครับความบรรลัยนะครับหมดตี้เลยครับเรามาเริ่มในเกมต่อไปกันดีกว่านะครับในเมื่อวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดี
สองตัว
พี่
และดวงดีและต่อไปเนี่ยคงจะเป็นเวรกรรมแล้วครับเวรกรรมที่ทำกับเขาไว้เยอะ
ไปเล่น อะไรแวบๆเฮ้ย
ใช่พี่ผมก็จะไปเตรียมเสื้อผ้า ผมก็จะไปเตรียมเสื้อผ้าออกบ้าน
มีขึ้นไปบนตึกแล้วพี่
โอเคโอเค
บอทนี่หว่าพี่
อืม เฮ้ยระเบิดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เนี่ยข้างบน
ไว้กลับอีกแล้ว
อีกแล้วเจอพวกเดียวกันเลย
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย
เจอพวกเดียวกันเลย
เอาเหี้ยติดเอา ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถ้าเล่นไม่ได้ถอยไปก่อน
รอบนี้ก็เป็นความผิดของผมเองนะครับที่ไปนอนบังบันไดอยู่แล้วน้องมันก็วิ่งไม่ได้นะครับผมต้องขอโทษด้วย
ติด
คุณผู้ชมที่
จริงๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับสงสัยดวงวันนี้ของพวกเราเนี่ยคงจะหมดแล้วจริงๆนะครับ
ดูถึงตรงนี้
ใครวะ
คงใช้ไปหมดละเราค่อยไปเริ่มวันใหม่ดีกว่านะ
พี่น็อก
เฮียรถขึ้นไม่ได้
เหรอ
ของแดงพี่กับแดงแดง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับต้องการคอนเทนต์อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
พี่